รู้ไหมครับว่าทุกครั้งที่เราหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเนี่ย มันมีโลกของคณิตศาสตร์ทั้งใบเลยนะครับ ที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง แบบเงียบๆ วันนี้เราจะมาแง้มประตูดูโลกที่ซ่อนอยู่นี้กันครับ แล้วจะมาดูกันว่าไอ้เจ้าตัวเลขธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันเปลี่ยนเป็นภาพถ่ายสวยๆ ที่เราเห็นกันได้ยังไง น่าจะเคยเป็นกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับ ถ่ายรูปมาแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ มันมืดไปหน่อย เลยกดปุ่มปรับปรุง หรือ enhance ไปทีหนึ่งปุ๊บเดียว ภาพสว่างสวยขึ้นมาทันที เคยสงสัยไหมครับว่าเบื้องหลังการคลิกที่มันดูเหมือนเวทมนต์เนี่ย จริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เฉลยเลยก็คือ มันไม่ใช่เวทมนต์อะไรทั้งนั้นล่ะครับ แต่มันคือการคำนวณทางคณิตศาสตร์ล้วนๆเลยที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำสุดๆ เอาละครับ ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องการแก้ไขภาพเนี่ย เราต้องปรับความเข้าใจกันใหม่ก่อน ว่าคำว่าภาพในโลกดิจิทัลแท้ที่จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพตามนะครับ ภาพถ่ายสวยๆ ที่เราเห็นกันเนี่ย จริงๆ แล้วมันก็คือตารางข้อมูลขนาดมหึมา เหมือนสเปรดชีตในคอมเลยครับ แต่แทนที่จะเป็นตัวเลขทางการเงิน มันกลับเป็นตัวเลขที่บอกค่าความสว่างกับสีในแต่ละจุดของภาพแทน และหน่วยที่เล็กที่สุดในตารางที่ว่านี้ ก็คือสิ่งที่เราเรียกกันว่าพิกเซลนั่นเองครับ แต่ละพิกเซลก็คือช่องเล็กๆหนึ่งช่องในตารางที่มีตัวเลขกำกับอยู่ เพื่อบอกว่าจุดนั้นๆน่ะ มันสว่างแค่ไหนหรือว่าเป็นสีอะไร และตรงนี้ล่ะครับ คือจุดที่พลังของตัวเลขมันเฉิดฉายออกมาเลย ภาพด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ใช้ตัวเลขได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก ค่า เพื่อบอกระดับความสว่าง เราเลยเห็นเฉดสีเทาที่มันไล่ระดับกันอย่างสวยงามเลย แต่พอมาดูภาพด้านขวา ใช้ได้แค่ สอง ค่าเท่านั้น คือดำสุดกับขาวสุด โอ้โห ความแตกต่างนี่ชัดเจนเลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมภาพถ่ายคุณภาพสูงๆ ถึงต้องใช้ช่วงของตัวเลขที่กว้างขึ้น เพื่อที่จะเก็บรายละเอียดของโลกแห่งความจริงได้ครบถ้วนยังไงล่ะครับ กลับมาที่ปัญหาคลาสสิกของเรากันดีกว่าครับ ภาพที่ถ่ายออกมาแล้วมันมืดเกินไป เราจะใช้คณิตศาสตร์มาช่วยแก้ปัญหานี้ได้ยังไง ไปดูกันเลยครับ เป้าหมายหลักของการปรับปรุงภาพก็ตามนี้เลยครับ มันคือการที่เราเข้าไปปรับเปลี่ยนตัวเลขเหล่านั้น เพื่อแปลภาษาของข้อมูลให้ออกมาเป็นภาษาภาพที่ตาของเราเข้าใจ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันสวยขึ้น มันชัดเจนขึ้นนั่นเอง แล้วนี่คือวิธีที่มันทำงานครับ การเพิ่มความสว่างเนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็คือการใช้สมการง่าย ๆ เลยนะ คือการนำค่าคงที่ค่าหนึ่งเนี่ยไปบวกเพิ่มเข้าไปในตัวเลขของทุกๆพิกเซลในภาพพร้อม ๆ กันเลย ผลลัพธ์ก็คือภาพที่สว่างขึ้นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ง่าย ๆ แบบนั้นเลย มาถึงอีกหนึ่งปัญหาที่เจอกันบ่อยมากๆ ก็คือภาพที่มีจุดเล็ก ๆ แปลก ๆ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า noise ที่มันทำให้ภาพดูไม่เนียนไม่คมชัด มาดูวิธีจัดการกับมันกันครับ ไอ้เจ้าสัญญาณรบกวนที่เห็นเป็นจุดขาวดำกระจายไปทั่วแบบนี้เนี่ยนะครับ ในทางเทคนิคเขามีชื่อเรียกเฉพาะของมันด้วยนะ เขาเรียกว่าสัญญาณรบกวนแบบเกลือและพริกไทย หรือ salt and pepper noise ครับผม แล้วเราจะกำจัดมันได้ยังไง ตรงนี้แหละครับ ที่อัลกอริทึมที่เรียกว่าการกู้คืนภาพจะเข้ามาทำงานอย่างฉลาดสุดๆเลย คือเมื่อไหร่ที่มันเจอพิกเซลที่ดูผิดปกติ อย่างเช่นขาวโดดหรือดำโดดออกมาเนี่ย มันจะมองไปที่พิกเซลเพื่อนบ้านรอบๆครับ แล้วก็คำนวณหาค่าที่น่าจะถูกต้องที่สุดมาแทนที่จุดนั้นทำให้ภาพกลับมาเรียบเนียนอีกครั้งหนึ่ง เอาล่ะครับ เราขยับจากการซ่อมภาพไปสู่เรื่องที่มันล้ำขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่ง นั่นก็คือการทำให้ซอฟต์แวร์สามารถเข้าใจ แล้วก็แยกแยะวัตถุต่างๆ ในภาพได้ เคยแปลกใจไหมครับว่าทำไมกล้องในมือถือของเราเนี่ย มันถึงหาหน้าคนเจอได้อัตโนมัติ หรือว่าทำไมแอปรูปภาพถึงจัดหมวดหมู่รูปหมา รูปแมวให้เราได้เองเลย มันทำได้ยังไงกันนะ หลักการพื้นฐานที่สุดเลยนะครับ ก็คือการหาขอบของวัตถุครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะสแกนไปทั่วตารางตัวเลขเลย แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเจอว่าค่าตัวเลขของพิกเซลที่อยู่ติดกัน มันต่างกันแบบพรวดพราดเลยนะ มันก็จะเดาไว้ก่อนเลยว่าอ่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นขอบของวัตถุอะไรสักอย่าง กระบวนการของมันก็เรียบง่ายตามหลักการนี้เลยครับ คือ หนึ่ง. สแกนหาจุดที่ตัวเลขเปลี่ยนไปเยอะๆ สอง. พอเจอก็ mark จุดนั้นไว้ว่าเป็นขอบ ซึ่งไอ้เจ้าขอบพวกนี้นี่แหละครับ ที่มันเปรียบเสมือนโครงร่างของภาพเลย เป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้คอมพิวเตอร์เริ่มจดจำรูปร่างและวัตถุต่างๆ ได้นั่นเอง ทีนี้หลังจากที่เราสอนให้คอมพิวเตอร์มองเห็นรูปทรงต่างๆ ได้แล้วเนี่ย เราก็มาเจอกับอีกหนึ่งความท้าทายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือ เราจะจัดเก็บข้อมูลภาพทั้งหมดนี้ยังไง ให้มันมีประสิทธิภาพล่ะ ลองดูตัวเลขพวกนี้สิครับ ภาพสีขนาดมาตรฐานแค่ภาพเดียวเนี่ย ถ้าไม่บีบอัดข้อมูลเลยนะ ขนาดไฟล์อาจจะเกือบหนึ่งเมกะไบต์เลยทีเดียว คิดดูสิครับว่าถ้าเป็นแบบนี้การส่งรูปให้เพื่อน หรืออัปโหลดลงโซเชียลมีเดียคงเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย การบีบอัดข้อมูลภาพจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลยครับ และหนึ่งในเทคนิคพื้นฐานที่เข้าใจง่ายที่สุด ก็คือสิ่งที่เรียกว่า run length encoding แนวคิดของมันนี่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ คือถ้ามีพิกเซลสีเดียวกันเรียงติดกันยาวๆ เนี่ย แทนที่จะต้องมานั่งบันทึกค่าของทุกพิกเซลซ้ำๆว่า ขาว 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 ก็แค่บันทึกไปเลยว่ามีสีขาวจำนวน สี่ พิกเซล จบ ง่ายๆ แค่นี้เองครับ แนวคิดทางคณิตศาสตร์ง่ายๆ แบบนี้แหละครับ ที่ทำให้เราสามารถแชร์รูปภาพและวิดีโอนับพันล้านไฟล์บนอินเทอร์เน็ตได้ทุกวันนี้ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราได้เห็นกันในวันนี้ก็คือ ภาพถ่ายมันไม่ใช่แค่ภาพ แต่มันคือโลกของข้อมูลทั้งใบเลย และการปรับแต่งแก้ไขต่างๆ ก็คือการใช้ภาษาคณิตศาสตร์ เข้าไปจัดการกับข้อมูลเหล่านั้นนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ในเมื่อตอนนี้เราเริ่มสอนให้คอมพิวเตอร์ มองเห็น แล้วก็เข้าใจโลกของเราผ่านภาพถ่ายได้แล้ว ก้าวต่อไปคืออะไร เราอยากจะให้มันเห็นและเรียนรู้อะไรจากเราต่อจากนี้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีแล้วนะครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความเป็นไปได้อีกมากมายมหาศาลในอนาคตเลยล่ะครับ